สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สิบเอ็ด วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Swords อัศวินไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ สี่เหรียญ เป็นไพ่เวิลด์นะคะ Sun เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ Devil เจ็ดถ้วยนะคะ แปดดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย The Hermit เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีความกล้าหาญนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้น อาจจะด้วยคุณได้ผ่านบททดสอบต่างๆมาอย่างมากมาย ก็เลยหล่อหลอมทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งนะคะ ความผิดพลาด ความล้มเหลวในอดีต หรือสิ่งที่คุณเคยเจอเจอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอ จะทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นนะคะ ไม่อ่อนแอเหมือนที่ผ่านมา เจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถที่จะฝ่าฟัน แก้ไขนะได้ในทุกๆอุปสรรคปัญหานะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถ บางท่านนะสามารถทำงานที่ยากขึ้น ท้าทายมากขึ้นนะคะ มีงานอะไรยากๆเนี่ยคุณสามารถทำได้หมดเลย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน ได้รับเหรียญรางวัล มีคนยอมรับในความสามารถในศักยภาพของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็โดดเด่นมากๆ ทั้งทำงานเก่ง หาเงินเก่ง หรือบางท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้น มี มีลูกน้องในการควบคุม ซึ่งการจะปกครองคนนั้นก็ขอให้ปกครองด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะคะ ให้ใจลูกน้องนะ แล้วลูกน้องก็จะให้ใจคุณทำงานให้แบบถวายหัวกันเลยนะคะ ก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรู้ความสามารถ จะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้นนะ เป็นเวอร์ชั่นที่จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่คุณมีที่สามารถนำมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ อาจจะด้วยคุณมีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ก็จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะ มันเหมือนมันมีหนทางหรือลู่ทางที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ รวมถึงมีโอกาสคว้าเงินก้อนโต ก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถด้วยนะ เหมือนกับว่า ต้องบุกต้องบุกต้องลุยหรือต้องมีความขยันหมั่นเพียรถึงจะได้เงินมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรง มาจากการลงทุน จากการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความตั้งใจนะ ก็จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามา ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงินที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่ติดขัดเรื่องเงินในช่วงที่ผ่านมานะ ก็มีโอกาสที่การเงินจะฟื้นตัวดีขึ้น หรือคุณจะหาเงินได้คล่องขึ้นนะ มีเงินใช้จ่ายได้คล่องมือมากกว่าที่ผ่านมานะคะ แต่เราก็ต้องวางแผนจัดการเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดี อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัว หรืออย่าไปเป็นหนี้กับสินค้าฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่มันเกินความจำเป็น เดี๋ยวอาจจะทำให้การเงินของเรามีปัญหาได้นะ ต้องระมัดระวัง รวมถึงจะลงทุนอะไรคิดให้ดีก่อนนะคะ ศึกษาหาข้อมูลให้ดี แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงนะ ต้องสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางที่ดีด้วย ใครที่ทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้เฮงปังดีมากๆ อาจจะเดินทางไปดีลงานไปเสนองานต่างๆ ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ โชคลาภที่มาจากการเดินทาง หรืออาจจะได้รถคันใหม่ก็ได้นะคะ เอามาทำมาหากินหรือเพื่อความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรือถ้าใครนะคะที่เดินทางบ่อยๆ แล้วต้องขับรถเอง ต้องระมัดระวังนะ อย่าขับไว มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง หรือถ้าเราไม่พร้อมที่จะขับนะคะเราก็อาจจะไปเป็นผู้โดยสารให้คนอื่นมาขับแทนเราก็ได้นะ เพื่อความปลอดภัยของเราไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ มิฉะนั้นนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีพฤษภ สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องนอกจากเรื่องของการเดินทางที่ดีแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเดินทาง เกี่ยวกับต่างประเทศ บางคนอาจจะมีแผนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ไปเรียนไปท่องเที่ยว ล้วนแล้วดีทั้งนั้น เหมือนการเดินทางเป็นการได้เปลี่ยนดวงนะคะ เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้น เราอาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆ หรือมี passion ใหม่ๆ รวมถึงโอกาสหรือ connection ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งล้วนแล้วมันก่อเกิดเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะ ดังไพ่ Sun นะคะ คุณจะมี ความหวังกับสิ่งที่ทำ มีความหวังกับอนาคตมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันดูริบหรี่สิ้นหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะคะ มันจะมีแสงสว่างจุดประกายแห่งความแห่งความฝันนะที่จะนำพาคุณให้ คุณสามารถไปคว้า ความสำเร็จที่มาเป็นของคุณได้นะคะ หรือ การเดินทาง ที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรืองานที่ในลักษณะที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา อาจจะเป็นงานทางด้านสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานด้านสื่อออนไลน์ช่วงนี้ดีมากๆ จะมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้น มีชื่อเสียง ได้รับโอกาสดีๆ มีคนมาจ้างงานเรามากมาย หรือถ้าขายสินค้าก็จะขายดิบขายดี มีกำไรนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เลยนะ สดใสมากๆ ดั่งไพ่ซันนะคะ ชีวิตจากที่มืดมนนะไร้ซึ่งหนทางก็จะมีทางเลือกใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ ก็ขอให้เลือกในเส้นทางที่ถูกต้อง อย่าหลงผิดไปทำในเรื่องผิดศีลธรรม สิ่งผิดกฎหมาย อย่าถลำลึกนะ เข้าไปอยู่ในวังวนในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ มิฉะนั้นชีวิตของเราอาจจะตกต่ำได้นะ ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภนะคะ อ่า แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมี อ่า เหมือน เหมือนลู่ทางในการทำมาหากินใหม่ๆเพิ่มขึ้น จะเจอ อ่า เหมือนเป็นโอกาสนะคะ ในการสร้างงานสร้างเงินที่ดีมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆ ซึ่งเราก็ต้องน้อมรับในทุกๆโอกาส แม้ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรนะคะ เราก็ต้องทำให้เต็มที่จะได้นำพาซึ่งโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะ ที่จะถูกเสนอมาให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะนะ นอกจากจะมีเรื่องของการเดินทางแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงาน แต่มันมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ที่มันจะส่งผลดี เหมือนเราได้ไปอยู่ถูกที่นะ ไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้น อย่างเช่นเรื่องงาน เรา เราพอเราย้ายที่ใหม่ อาจจะเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นกว่าที่เก่าก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่ จะลาออกจากที่เก่าเนี่ยถ้าจะหางานใหม่ก็ได้งานชัวร์ๆก่อนแล้วค่อยออกจากที่เก่านะคะนะให้ที่ใหม่รับเราชัวร์ๆก่อนอย่าออกจากงานโดยที่ยังไม่มีงานรองรับหรือถ้าเรามีสิ่งที่อยากจะทำอยู่แล้วนะคะก็สามารถออกมาได้นะถ้าเรามีสิ่งที่อยากจะทำชัดเจนนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ลงมือทำเลยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะไพ่ Hermit นะเป็นไพ่แห่งการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหรือเป็นช่วงที่คุณต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตนะคะมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดโมโหไม่สบายใจซึ่งเราก็ต้องพยายามควบคุมสติของเราให้ดีอย่าลนอย่าโลเลนะคะแล้วก็พยายาม เรียกสติตัวเองกลับมาอย่าเผลอทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปเพราะเดี๋ยวมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้การทำงานก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบด้วยโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของเอกสารเยอะๆนะคะเรื่องของสัญญาต่างๆที่เราจะต้องทำงานแบบตรวจสอบให้ดีนะทำเสร็จแล้วก็ตรวจทานก่อนที่จะส่งต่อเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือใครที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์คนที่ให้ความรู้นะก็จะได้รับการยอมรับนะคะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นหรือใครที่ทำงานเป็นที่ปรึกษานะที่ปรึกษาทางธุรกิจต่างๆก็เหมือนคุณจะมีเครดิตดีนะคะได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นนะเป็นราศีที่จะมีครูบาอาจารย์ดีใครที่คอยสอนคอยแนะนำเราขอให้น้อมรับด้วยความยินดีเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างหรือในบางสถานการณ์เราก็ต้องไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะคะเพื่อมาประกอบการตัดสินใจนะเราเราใช่ว่าจะเก่งในทุกเรื่องนะในบางเรื่องเราก็ต้องรับฟังคำแนะนำให้มากขึ้นก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีพฤษภนะคะพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดอยู่เสมอบางทีแค่ความคิดเปลี่ยนชีวิตของเราก็ดีขึ้นเราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีที่มันมาจากการปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยน mindset ของเราก็ได้นะแค่เรามีความคิดที่ดีมีมุมมองเชิงบวกมันก็จะนำพาชีวิตคุณให้ประสบความสำเร็จได้อย่างน่าเหลือเชื่อก็ได้นะคะนะก็เป็นข่าวดีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภรวมถึงใครที่เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะทำอะไรก็ดูติดขัดไปซะหมดก็อย่าได้ท้ออาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเจอบททดสอบเราก็ต้องอดทนแล้วก็ผ่านไปให้ได้นะคะไม่ว่าสิ่งที่คุณเจอเจอมันจะหนักหนา สาหัสสากรรจ์เพียงใดนะก็ขอให้อดทนแล้วก็จงเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้พรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้เสมอนะคะแล้วก็มีความสุขกับสิ่งเล็กๆในทุกๆวันที่มันจะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะก็เป็นสิ่งดีๆหรือเคล็ดลับดีๆที่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีพฤษภนะคะเรื่องความรักค่อนข้างสดใสโดยเฉพาะคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะหายโสดได้อยู่เหมือนกันถ้าเราไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองอาจจะได้คุยหรือรู้จักกับคนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะอยู่ไกลกันแค่ไหนก็หากันจนเจออาจจะด้วยบุพเพสันนิวาสเริ่มที่จะทำงานแล้วโชคชะตาก็จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะเหมือนถูกชะตากันตั้งแต่แรกเจออาจจะเป็นรักแรกพบนะในแบบที่เราวาดฝันไว้ก็ได้นะคะก็จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกหลายคนอยู่เหมือนกันค่อยๆดูค่อยๆเลือกไม่ต้องรีบนะคะให้เวลานี้แหละช่วยพิสูจน์ใจคนก็จะทำให้คุณได้รู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่เป็นคนที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะคะส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ก็เป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาหรืออาจจะดูจืดชืดไปบ้างนะคะคือต้องพยายามเติมความหวานเติมความห่วงใยซึ่งกันและกันให้มากๆเป็นคนรักกันก็ใช่ว่าจะมีความรักให้กันอย่างเดียวต้องสามารถที่จะดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันด้วยนะก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยการดูแลเอาใจใส่ที่ดีให้กันนะคะก็จะทำให้ความรักนะมีความสุขไปต่อกันได้ก็อย่าให้ความรักมันอิ่มตัวหรือหรือจืดชืดมิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้ก็คุยกันให้มากขึ้นนะคะทำความเข้าใจกันในสิ่งที่อาจจะเคลือบแคลงสงสัยนะคะคือการเป็นแฟนกันหรือ เป็นคู่รักกันเนี่ยมันมันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันที่ต้องแชร์แชร์ความรู้สึกดีๆหรือแชร์ความรู้สึกที่อาจจะเป็นปัญหาเหมือนได้ระบายให้กับคนที่เข้าใจเราได้รับฟังนะคะนะก็มีคนคอยอยู่เคียงข้างก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งด้วยนะดังนั้นก็ขอให้ประคับประคองความรักนะของคุณสองคนให้ไปต่อกันได้ก็จะเป็นคู่รักที่มีความสุขอีกหนึ่งคู่นะสำหรับคู่รักชาวราศีพฤษภนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ